ชาวราศีมังกรคุณฟังทางนี้ ชีวิตติดดวงรายสัปดาห์พยากรณ์ดวงชะตาราศีระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต เรามาเช็คดวงชะตาราศีกันนะครับ ว่าชีวิตเราต่อจากนี้จะไปในทิศทางใดบ้างนะครับ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์เป็นชาวราศีมังกรนะครับ ชาวราศีมังกรการงานมีความมั่นคงสำเร็จค่อยๆ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัญหาและอุปสรรคจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ขอแนะนำให้คุณทำบุญไหว้พระทางสมาธิเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา การเงินช่วงนี้มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่รายจ่ายก็มากนะครับทำเอาคุณเนี่ยต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของความรักคนมีคู่ต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันดี เรียกว่าพากันไปถึงฝั่งฝันเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนคนโสดความรักยังวูบวาบอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรแน่นอนในช่วงนี้ ต้องคงโสดต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจกดให้ของขวัญคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟเป็นรายการโปรดกดแชร์เพื่อนที่เรารักเพื่อจะได้ทราบคำทำนายรายสัปดาห์ของชาวราศีมังกรกันนะครับ ฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย